ส่องความหล่ออ๊อฟ ศุภณัฐ ตำนานนักล่าฝันแชมป์บ้าน AF2 ค่ะ หากพูดถึงข่าวบันเทิงที่กำลังมีคนจับตามองอยู่ขณะนี้สำหรับนักร้องหนุ่มอ๊อฟ ศุภณัฐ วันนี้จะพาไปทำความรู้จักกับหนุ่มหล่อหน้าตี๋อ๊อฟ ศุภณัฐประวัติการศึกษาสำหรับประวัติของอ๊อฟนั้นมีชื่อจริงว่าศุภณัฐเฉลิมชัย เจริญกิจเกิดเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม 2529 ที่อำเภอเนินขาม จังหวัดชัยนาท มีพี่น้อง 3 คน ซึ่งออฟเป็นลูกชายคนสุดท้อง ทางบ้านของออฟนั้นทำธุรกิจค้าไม้และวัสดุก่อสร้าง ทางด้านการศึกษาเรียนจบปริญญาตรีคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต และปริญญาโทสาขาสื่อสารการตลาด คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต ปัจจุบันนั้นเป็นนักแสดงอิสระและนักร้องสังกัดค่าย GD Entertainment เส้นทางสู่วงการบันเทิง ได้เข้าวงการบันเทิงจากการประกวดในรายการ True Academy Fantasia Season 2 หรือ AF2 โดยระหว่างการประกวดได้ฉายาว่ากระรอกน้อย และมีความสามารถในการร้องเพลงได้ทุกแนว รวมถึงเล่นลิเก ทำให้ชนะใจกรรมการและแฟนคลับได้คว้ารางวัลชนะเลิศในฤดูกาลนั้นไปครองค่ะ และมีผลงานเพลงดังมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเพลงเปลี่ยนใจหน่อยได้ไหมในอัลบั้ม Show Off เพลงหัวใจว่างๆในอัลบั้ม Dream Team และได้ผันตัวมาเป็นนักร้องลูกทุ่งหลังจากนั้นค่ะ